สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้จะพามาชมบ้านสวน พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตรงนี้อยู่ติดถนน 3015 นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้จะพามาชมบ้านสวน พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ถนนเส้นนี้คือถนน 3015 นะคะ มาจาก ดอนเจดีย์ 12 กิโลเมตร ออกเดิมบางนางบวชได้นะคะ มาจากเดิมบางนางบวชส่วนด้านซ้ายมือของเรา ก็มาจาก หนองยาไซนะคะ ห่างจากหนองยาไซ 9 กิโลเมตรนะคะ บ้านอยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นนี้นะคะ เส้น 3015 เพียง 50 เมตรเท่านั้นนะคะ ตรงนี้มีรถประจำทางผ่านนะคะ เป็นรถบัสไปเข้ากรุงเทพได้นะคะ ทุก 20 นาทีจะมีรถผ่านนะคะ รถประจำทางผ่าน ห่างจากถนนเพียง 50 เมตรนะคะ คือมองเห็นนั่นคือเสาไฟฟ้า คือ ด้านซ้ายมือก็คือบ้านของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมใน ตัวบ้านนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลทะเลบกนะคะ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ 1ไร่ 3 งาน ราคาขายยกแปลงเพียง 2,500,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ บ้านเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จะมีห้องน้ำแยก 1 ห้องนะคะ ในพื้นที่จะปลูก ต้นไม้ไปเยอะมากเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวแล้งค่ะ มีบ่อบาดาลอยู่2บ่อนะคะ แล้วก็จะมีคลองไส้ไก่ มีโรงจอดรถ 1 หลังนะคะ เดี๋ยวพาดูตรงนี้ค่ะ ต้นไม้จะมีเยอะมากเลยนะคะ มีแทบทุกสายพันธุ์เลยนะคะ มีมะม่วง มะม่วงนี่ปลูกทุกสายพันธุ์เลยค่ะ แล้วก็จะมีมะเฟือง ข้างบ้าน ที่บริเวณหลังบ้านนะคะ นี่ฝนเพิ่งตกนะคะ ชุ่มชื่นมากค่ะ ก็จะมีศาลาริมน้ำด้วยนะคะ ในบ่อนี้มีปลาดุกปลาทับทิมนะคะปลานิล มีหลายร้อยตัวเลยนะคะ มีต้นพะยูงต้นคูนต้นยางนานะคะชิงชัง มัมเบอรี่หม่อน นี่ค่ะ ต้นมะกอกนะคะไผ่อันนี้ตะลิงปิงค่ะ ก็จะมีสะเดา มะขามหวานมะขามเทศ นั่นต้นสักนะคะ นี่ค่ะก็จะมีของไส้ไก่เล็กๆแล้วก็จะมีบ่อน้ำนะคะนี่ค่ะมีน้ำไว้รด ทำเกษตรตลอดทั้งปีเลยค่ะ มีรั้วรอบขอบชิดแล้วนะคะ ตรงนี้ห่างจากอำเภอดอนเจดีย์เพียง 12 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง 140 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะจะมีคลองไส้ไก่นะคะ มีกล้วยหอมทองนะคะ กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ นี่มันเบอรี่นะคะ มีพะยูง มีพืชผักสวนครัวด้วยนะคะ มีตะไคร้มะกรูด มะนาว มะเขือเทศ อันนี้ก็เป็นต้นชมพู่ ค่ะสนใจนะชมที่ดิน ได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ราคาเป็นราคาเจ้าของนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นศาลา ทำอย่างดีเลยค่ะ แน่นหนา